สวัสดีครับ มาพบกับเอกสารพัดจุดๆอีกแล้วครับ ก็ยังอยู่ในเรื่องของเครื่องหนีบผมนะครับ อาทิตย์นี้นะครับ มี FC ส่งมาซ่อมเยอะพอสมควรนะครับ หลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะครับ V Super Inter ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งครับที่ ส่งเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งจะได้รับของนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาแกะรื้อซ่อมกันเลยนะครับ อาการ อาการเป็นยังไงจำไม่ได้แล้วเพราะมีหลายท่านส่งมาเลยครับ เดี๋ยวดูดูก่อนนะครับ ตัวนี้ ผมเสียบเลยก็ได้ครับ อ่านี่เสียบปลั๊กแล้วนะครับเพื่อนครับ ตัวนี้ก็จะมีตัว Super V หรือ V Super Inter เนี่ยเพื่อนๆนะก็จะมีสองรุ่นนะครับ ถ้าเกิดเป็น ตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปตัวนี้จะมีตัว ป้องกันแรงดันของไฟฟ้ากระแสไฟเกินนะครับ ป้องกันไฟเกินไฟกระชากนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวตรงๆ ก็จะเป็นสายตรงๆเข้ามาเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็น ไม่ไม่แท้นะครับ ก็แท้ครับ แต่ว่ามันเป็นตัวท็อปกับตัวธรรมดานะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวท็อปนะครับ เสียบไฟแล้วนะครับ เปิดลองดูเลยครับ นะครับเพื่อนครับ ไฟติดทุกอย่างครับ อันนี้คือผมเร่งสุดเลยนะ สองร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ไม่ใช่โวลต์นะครับ เป็นวัตต์นะครับ นี่ครับ ก็เปิดทิ้งไว้แบบนี้มือสัมผัส จับอย่างนี้เลยนะเพื่อนนะ เห็นไหมครับ เย็นเจี๊ยบครับ ไม่ทำงานนะครับ เอาละ เดี๋ยวผมก็จะ ถอดปลั๊กแล้วก็มารื้อดูข้างในนะครับ เพราะว่า งาน Super V เนี่ย ต้องรื้อดูบอร์ดอย่างเดียวนะครับนะฮะ รื้อดูบอร์ด ช่วงนี้นะครับ แล้วก็รื้อดู แผ่นทำความร้อนเขานะครับ ก็จะมี สองอย่างนะครับ ที่สันนิษฐานไว้นะครับ การแกะรื้อนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ Super V ก็จะออกแบบมาคล้ายๆกับพวก งานจีนทั่วไปนั้นเพื่อนนะ ก็จะมี แกะง่ายรื้อง่ายหน่อยครับเนี่ยเพื่อนทำตามคลิป บางท่านก็อยากจะทำเองก็ เนี่ยสั่งซื้ออะไรแล้วก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับก็ รู้สึกตัวนี้จะมี น็อต น็อตเข้าขาดนะฮะเนี่ยผมยังไม่ได้ไขเลยนะเนี่ยน็อตขาด หักคานะครับ หักคาอยู่ข้างในเห็นไหมครับ เนี่ยแค่งัดออกมายังไม่ได้หมุนเลยนะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ไขให้ครับ ทีนี้ก็จะทิ่มออกไปด้านโน้นนะครับ ทิ่มออกก็ต้องใช้ ตัวเล็กกว่าครับ นี่ครับ ก็จะเจอสลัก สลัก ดึงออกมานะเพื่อนนะ นี่ครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เคยแกะหรือหรือเปล่านะ แต่ว่าเบื้องต้นนะครับ มีสายของเขาครับนี่ครับ โอ้สาย สายตรงนี้เกือบขาดเลยนะครับ สีเทาเนี่ยครับเกือบขาดนะเกือบขาดนะเพื่อนนะ เพราะว่าการวางตำแหน่งของสายนะครับเห็นไหมครับ การวางตำแหน่งของสายไม่ดี ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะซ่อมมาแล้วหรือยังไม่รู้นะนี่ครับ สองเส้นนี้เกือบขาดหมดเลยครับ ก็เดี๋ยวแก้ไขให้นะครับ นี่ครับ ก็อีกอย่างหนึ่ง ในส่วนของแกะงานที่จะ <coughs> ซ่อมสำหรับตัว V Super Inter เพื่อให้เพื่อนๆดูนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของแผงวงจรนะ ช่วงนี้จะไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นแค่แผ่นทำความร้อนแผ่นเดียวนะ ให้เพื่อนๆแกะที่ตัว ตัวที่มีแผงวงจรครับ อันนี้ก็แกะไปเลยครับ สำหรับ เพื่อนๆที่จะส่งซ่อมแล้วผมก็จะ ทิ้งไลน์ไปให้นะครับ หรือว่าจะสั่งซื้ออะไรไปทำเองก็ ทักมาพูดคุยกันได้ครับ ใช้รุ่นไหนยังไงครับ ก็รบกวนถ่ายรูปบอกอาการนะครับ จะได้ซื้ออะไรไม่ผิดนะครับ ตัวนี้นะครับ งัดออกมาเลยครับเพื่อนครับนี่ครับ ก็มาไล่ดู ค่า C C ก็ยังไม่มีบวมนะก็ เอาละเอามาดู ในส่วนของ บอร์ดด้านหลังนะครับ เพราะว่าด้านหน้าเขายังโอเคอยู่นะ แต่ด้านหลังเป็นไงไม่รู้นะ นี่ครับ ไม่ใช่มองแค่ด้านหน้าด้านเดียวนะครับ ก็จะมีในเรื่องของความชื้นนะครับ ก็เดี๋ยวล้างบอร์ดลองดูนะครับ มีความชื้นต่างๆเข้ามา ไอ ซี คงไม่ต้อง วัดนะตรงจุดนี้นะแล้วผมจะ ชี้เป้าไปที่ตัว แผ่นทำความร้อนแล้วนะครับ แผ่นทำความร้อน สายตัว สี ขาวแล้วก็สีเขียวอ่อนตัวนี้นะครับสองเส้นนี้นะเพื่อนนะ ตัวนี้จะเป็นตัว เช็คอุณหภูมินะครับ จะเข้าไปข้างในอยู่ในนี้นะครับ เป็นตัวเช็คอุณหภูมินะครับว่าอุณหภูมิสมมติว่าเราปรับไปที่หนึ่งร้อยหกสิบ องศาครับเขาก็จะเช็คที่หนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับ พอปรับไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบมันก็จะเช็คอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้มันก็คือจะดีกว่า งานจีนทั่วไปก็คือจุดนี้นะครับ เพราะงานจีนทั่วไป มันจะไม่มีตัวเช็คตัวนี้ครับ ก็คือจะต่อตรงเข้าไปเลยนะครับ เขียนหน้าจอหนึ่งร้อยแปดสิบจริง แต่ว่า มันก็คือ step เดิมครับ คือร้อนไปอย่างเดียวเลยนะครับ กดกดเปลี่ยนตรงนี้ได้เหมือนกันครับ แต่ก็คือร้อนออกไปอย่างเดียวนะ กดกดเล่นๆไปงั้นนะฮะ ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ เอาละครับ ทีนี้ก็ จะ วัดในเรื่องของตัวแผ่นทำความร้อนนะครับ ผมก็เคยลงคลิปหลายครั้งนะครับ ในเรื่องของการวัดแผ่นทำความร้อนจะต้อง ตัดสายขั้วหนึ่งออกนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่า แผ่นทำความร้อนแผ่นไหนขาดไม่ขาดนะ ให้เพื่อนๆตัด ชุดที่มันเชื่อมเข้าหากันตัวนี้นะเพื่อนนะครับ สองเส้นนี้ไม่ต้องตัดนะ ให้ตัดตัวนี้ครับ ตัดไปเลยครับ นี่ครับ ก็ ออกสายครับ นะฮะ ไม่งั้นมันก็จะเช็คไม่ได้นะเพื่อนว่าตัวไหนขาดไม่ขาดนะครับ นะครับ ก็ใช้มิเตอร์ในการเช็คครับ ปรับไปที่ ย่านวัดไดโอดนะครับ นี่ครับ ทีนี้เราจะเช็ค ในส่วนของตัวนี้ก่อนนะครับ นะครับ ก็จับที่ตัวนี้นะครับ ต้นขั้วของตัวนี้ก็คือสีเทาๆนี่ครับเพื่อนครับ สีเทา สีเทาก็คือเข็มนี้นะครับ นะครับ มันอยู่ที่ ศูนย์จุด หนึ่งสามสี่ นะฮะ อ่า แสงก็พอใช้ได้ มา มาเช็คนะครับ ขาดอะพูดง่ายๆนะครับ อันนี้คือวัดผ่านบอร์ดนะ ค่าผ่านบอร์ดตรงจะต่างนะครับ เอาละครับ ตรงนี้ผมปอก ปอกสายไป อีกเข็มหนึ่งก็จะ ชี้นั่นด้วยนะ อันนี้ครับ ตัวนี้ขาดนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ขาดนะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับเพื่อนนะ ก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ตัวนี้ขาด ไอ้ตัวนี้ใช้ได้นะ แผ่นทางนี้ก็ใช้ได้ แผ่นที่อยู่กับ ตัว ตัวบอร์ดนี่ครับ มันขาดครับ นี่ครับ เพราะว่า อ่า ก็จะเล่าอีกนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดเป็นงาน งานจีนทั่วไปเนี่ยนะ <coughs> งานจีนทั่วไปเวลาเขาต่อไฟเข้ามาเนี่ย เขาก็จะต่อเข้าไปแบบ ไฟไปแผงหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็จะไปแผงหนึ่งเนี่ยครับ พอมันขาด แผงหนึ่งมันก็ยังใช้ได้ครับ งานจีน มันก็จะร้อนแค่อันเดียวครับ แต่ V Super Inter เขาจะต่อเป็น เป็นลักษณะของอนุกรมครับ ต่อเป็นอนุกรมไฟวิ่งไม่ครบมันก็จะ จะไม่ทำงานนะครับ อย่างตัวเนี้ย ตัวนี้ขาด ก็จะไม่ทำงานนะครับ ก็บอร์ดตัวนี้ก็ยัง ไฟเข้าติดปกติเร่งอะไรก็ได้ปกติทุกอย่างครับ แต่ปล่อยกระแสไฟมานะครับ ปรากฏว่ากระแสไฟก็วิ่งไม่ถึงกันครับ วิ่งเข้ามาไม่ถึงกันนะครับ ก็จะทำให้ ไม่ร้อนนะพูดง่ายๆ ก็จะไม่ร้อนทั้งสองแผ่นนะครับ นี่คือแนวทางกดเช็คนะครับ ทีนี้ตัวนี้ไม่ร้อนแล้วก็แกะตัวนี้ออกมาครับเพื่อนครับ แกะมาเลยครับนี่ครับ V Super Inter จะใช้แผ่นทำความร้อนเป็นขดลวดนะครับเพื่อนบอกเพื่อนไว้ก่อนครับ ผมเคย ซ่อม ก็จะเป็นลักษณะของขดลวดนะ แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะ มาเปลี่ยนจากตัวนี้ เดี๋ยวผมไปดูอะไหล่ก่อนนะว่าผมมีเป็นขดลวดหรือว่าเป็นเซรามิกครับ มันสามารถใช้ร่วมกันได้ครับ แต่ โดยส่วนตัวผมผมก็คิดว่าเซรามิกมันดีกว่านะเพื่อนนะ โดยส่วนตัวนะครับ แต่สำหรับเพื่อนช่างก็ก็ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่า ขดลวดก็คือเป็นลวดไงเพื่อน มันจะเป็นลวดพันรอบ แผ่นทำความร้อนนะครับ ก็มันก็จะขาดง่ายกว่านะครับ พอแผ่นทำ เพื่อนๆเคยเห็นไส้ของไดร์เป่าผมไหมนั่นแหละครับ เหมือนกันครับ การทำงานเหมือนกันครับ ไส้ มันก็จะร้อนไปตามไส้มันนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับว่ามีการช็อต น่าจะช็อต ช่วงนี้นะครับ ถามว่าซ่อมได้ไหม ก็ซ่อมได้นะเพื่อนครับ ก็ต้องมาพันพันให้มันได้รอบ เพื่อนๆต้องจำรอบด้วยอีก จะลำบาก เพราะว่า บางอย่างแล้วก็เปลี่ยนเลยดีกว่าครับ อย่าซ่อมเลยดีกว่า แต่ตอนนี้ผมจะกรีด กรีดเอาตัว เช็คแรงดันไฟออกไว้นะครับ เช็คตัวอุณหภูมินะครับ นี่ นี่ครับเพื่อน ตัวเช็คอุณหภูมินะครับ ตัวนี้เราก็จะตัดทิ้งไปเลยครับ เพราะว่ามันใช้งานอะไรไม่ได้แล้วครับ ตัดสูงๆเลยครับเพื่อนครับ เพราะว่า เดี๋ยวนะ ผมมี ตัวเก่ามันก็น่าจะ ประมาณนี้ครับ ตัดไว้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ทีนี้ มาดูแผ่นทำความร้อนที่ผมจะมาเปลี่ยนครับ อันนี้ครับเพื่อนครับก็ นี่คือแผ่นทำความร้อนแผ่นใหม่ครับ ก็จะเป็นลักษณะของ เซรามิกนะครับ นี่ครับ เซรามิกนี่คือโอกาสที่จะขาดนี่น้อยมากนะครับ แต่ว่าข้อเสียของเขาคือว่าอย่าทำตกทำร่วงนะครับ หมายว่าจะทำที่รีดผมร่วงแรงๆนะมันก็จะแตกได้นะครับ แต่ก็น้อยนะที่คนจะทำร่วงจริงๆนะเดี๋ยวผมจะลองวัด ก่อนที่จะเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ของใหม่ก็จริงนะแต่ก็ต้องวัดอยู่ดีครับ นะครับ ก็จับเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือวัดนอกบอร์ดนะเพื่อนนะ ก็ถ้ามันจะวิ่งไม่ผ่านค่า C ค่า R อะไรต่างๆครับ <coughs> นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอามาใส่ ตัวนี้ตัวนี้นะครับ เนี่ย ก็จะมาใส่เข้าไปในนี้ครับเพื่อนครับ ตัวนี้จะรู้สึกจะหนากว่าหน่อยนึงนะเนี่ย เดี๋ยวนะ หนากว่าแล้วก็ยาวกว่าด้วยนะครับ จะเป็นไปได้ไหม เดี๋ยวนั้นเพื่อนนะ สอดเข้าไป สอดเข้าไปครับ นะครับ ก็สอดเข้าไปลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนนะผมจะสอดให้มาให้มันมันอยู่ประมาณสัก กึ่งกลางประมาณนี้นะครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็ใส่แผ่นทำความร้อนเข้าไปนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเซรามิกนะและที่หนากว่าแล้วผมก็จะมาลองวัดอีกทีหนึ่งนะครับโอเค วัดว่า ไม่ให้ค่า แผ่นมันแตกนะครับเพื่อนนะไม่ให้แผ่นมันแตกพูดง่ายๆนะครับ อันนี้นะครับ ผมก็จะมาเชื่อมกับตัวนี้นะเพื่อนนะ ก็ต้องต่อเป็นเหมือนเดิมนะเพื่อนนะต่อเป็นอนุกรมเหมือนเดิมนะ นะครับในส่วนของบอร์ด ก็จะ ใส่เข้าไปสาย สายในส่วนของตัวนี้นะเพื่อนนะไม่ใช่ว่าจะใช้สายอะไรก็ได้นะเพื่อนนะเพื่อนเห็น เพื่อนเห็นไหมครับว่า ของเขาน่ะแกะ แกะออกมานิดเดียวครับเพื่อนนะครับ นี่ครับแต่ทองแดงมันจะเยอะมากนะครับ เอาละ เทียบนะครับเวลาใส่เพื่อนเรียง เข้าหากันอย่างเงี้ยนะเพื่อนนะ นะครับ เรียงเข้าหากันแบบนี้แล้วเพื่อนก็ เอาตัวนี้ลงร่องให้ลงร่องจัดลงร่องก่อนนะพูดง่ายๆครับ ให้เขาลงสเต็ปก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาวัดสายไฟอ่ะเวลามันโยงมาตรงจุดนี้เพื่อนนะโยงมาตรงจุดนี้นะ ผมลืมใส่ตัว ตัด ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็สอดเข้าไปเลยครับเพื่อนครับ เนี่ย สอดเข้าไปเพื่อให้เขาเช็คอุณหภูมิได้ปกตินะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมา สายไหนสั้นสายไหนยาวนะครับ จะเชื่อมถึงกันได้ไหมไม่ได้ก็ต้องต่อสายนะเพื่อนนะเราก็จะใช้สายเดิมของเขาแล้วครับ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะ ยาวไปนะครับ ยาวไปนะครับ ยาวไปผมก็จะ เชื่อมลงบอร์ดเลยดีไหม เชื่อมลงที่สายของเหมือนเดิมนี่แหละครับ
ไม่เจ๊มันบอกว่ามันจะไป
อาจจะ อันนี้ครับเพื่อนครับตอนนี้ผมก็ เชื่อมสาย ของตัวใหม่ที่อยู่ในนี้เรียบร้อยนะครับ กลายเป็นอนุกรมกันทั้งหมดนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาลองกันนะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวผม ปิด ตัวนี้ที่ผมต่อรู้สึกมันจะ ช่วงต่อมาอยู่ตรงจุดสายใหญ่พอดีเลยนะครับผมจะดันลงไปนิดนึง น่าจะพอโอเค พอ ดันเก็บไม่ให้มันช่วงรอยต่อมาอยู่ตรงจุดนี้ไงเพื่อน งั้นจะใหญ่เส้นมันจะใหญ่ครับ ผมจะลองปิดนะครับ อันนี้ครับเพื่อนครับตอนนี้ผมก็ ประกอบเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนนะเมื่อกี้ผมก็ลืมกดนะครับนึกว่ากดถ่ายไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไร แค่ขั้นตอนของการประกอบไปเฉยครับก็ใส่ฝากลับเข้าไป อ่ะเหมือนเดิมแค่นั้นเองครับ ก็ทีนี้เราจะมาดูนะครับ อ่าตัวนี้คือจะเป็นตัวไฟ ไฟเวลามันวิ่งครบวงจรนะนะเพื่อนนะตัวนี้ไฟจะเป็นไฟสถาสถานะการทำงานนะครับ ไฟตัวนี้ไม่ใช่เป็นไฟที่แสดงสถานะการทำงานนะครับ อ่าตัวนี้ แผ่นทำความร้อนเสีย ตัวนี้ก็จะ ติด แต่ว่าไม่สามารถส่งแผ่นไปหาแผ่นทำความร้อนได้นะครับในที่นี้ผมจะลองเปิดเสียบลองดูนะครับ อันนี้คือผมเสียบไฟแล้วนะเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะลองเปิดครับเห็นไหมครับ อันนี้คือวิ่งครบวงจรนะครับ นะครับ อันนี้คือผมเดี๋ยวผมจะลองเปิดสุดทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะ เปิดสุดทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ จะร้อนแรงนะเพื่อนนะ อันนี้ครับเดี๋ยวผมจะเทสแผ่นทำความร้อนโดยใช้น้ำมาจุ่มให้เพื่อนดูนะครับนะครับ แผ่นทำความร้อนก็จะเริ่มหายไปนี่ผมถอดปลั๊กแล้วนะเพื่อนนะเพราะว่ามันกลัวมันร้อนมากเกินไปนะครับ เห็นไหมครับ จะลองหยด น้ำลงนะครับ นี่ร้อนนะครับ เห็นไหมครับ ร้อนจริงๆครับลองดูฝั่งนี้นะครับ นะครับ ร้อนปุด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 ลงมาเลยนะเพื่อนนะ สองฝั่งเลยนะครับ นี่นะจะค่อยๆค่อยๆหายไปนะครับอันนี้คือผมถอดปลั๊กเลยนะเพื่อนครับ อันนี้ครับก็ เดี๋ยวผมก็จะ ประกอบแล้วครับ ก็ใส่สปริงเข้าไปก่อนนะครับ สปริงนะโอ้เมื่อกี้เสียบความร้อนขึ้นแรงนะก็เลยต้องหยุดเบรกแป๊บหนึ่งนะครับ ผมลืมไปว่าผมต้องแก้ไข ตัว ที่มันหักคาอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับ ต้องแปลงรูใหม่เลยนะเพื่อนนะโอ้โห งานเข้าผมเลยนะครับเห็น แบบนี้นะครับเนี่ยผมต้องใช้ สว่านเจาะรูใหม่เลยนะครับเพราะว่ามันมี น็อตหักคาอยู่ข้างในครับ <coughs> จะไม่ล็อกก็ไม่ได้นะเพื่อนนะเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดเราไม่ล็อกแล้ว ตัวหนีบตัวนี้จะไม่ตรงกันครับจะเบี้ยวซ้ายหรือเบี้ยวขวานะครับ นี่ครับ นี่ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ โอเค ล็อก เนี่ย สำหรับการซ่อมนะครับที่รีดผม เครื่องหนีบผมก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ของ V Super Inter นั่นเพื่อนนะ ใหญ่เล็กหรือเปล่านะผมดูนะ เนี่ยเริ่ม มืดค่ำแล้วผมก็สายตา ไม่ค่อยได้นะครับ พยายามจะไม่ใส่แว่นนะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็ ใครที่จะซ่อมเองฮะทำตาม คลิปที่ผมบอกก็เดี๋ยวทิ้งไลน์ไว้ให้ครับมาซื้ออะไรก็ไปทำเองนะจะได้ไม่ต้องส่งมานะเพื่อนนะ สำหรับเพื่อนๆที่ทำไม่เป็นนะ ก็ส่งมาครับ ทักมาพูดคุยกันก่อนนะครับว่า อะไรเป็นอะไรนะ โอเคทีนี้ผมก็จะมา เทสก่อนส่งมอบนะครับเพื่อนนะ ก็จะเสียบปลั๊กแล้วนะครับปึ๊บเข้าไปนะครับก็กดตรงนี้นะครับเพื่อนครับเห็นไหมครับจะขึ้นครับ นะครับ ก็รอให้เขาร้อนแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมาเทสความร้อนกันครับ นี่ครับก็ร้อนในที่แล้วผมก็จะเอาสกอตไบรท์นะมาจุ่มน้ำนี่ครับ เพื่อนได้ยินไหมครับ นี่ครับ เวลาทำไมผม test ผมต้องเอาสกอตไบรท์มาจุ่มน้ำนะครับเพราะว่ามันจะได้เป็นการล้าง หน้าที่รีดไปด้วยครับเห็นไหมครับโอ้ควันขึ้นครับ นี่ครับเพื่อนนะ นี่ครับ ก็ร้อนน่าดูแล้วครับใช้ได้เลยนะครับโอ้ยังมีเส้นผมติดอยู่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จครับพร้อมส่งมอบนะครับเนี่ย ผมปิดก่อนนะครับ อ่านะครับปิดครับ ก็เสร็จสมบูรณ์ครับพร้อมส่งมอบนะครับก็เดี๋ยวจะบอก สำหรับ FC นิดนึงครับ อ่า Super V ทำไมถึงมีอาการแผ่นทำความร้อนขาด ง่ายนะครับก็แผ่นความแผ่นทำความร้อนของเขามันจะเป็นแบบลักษณะของขดลวดนะครับก็จะพอร้อนมากๆก็จะขาดง่าย ถามว่าแล้วทำไมมันมันขาดง่ายก็คือว่า อ่ามันไม่ได้คลายความร้อนหมายความว่าเราเสียบแล้วเราไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้งานนะครับพอไม่ได้ใช้งานขดลวดมันจะแดงอยู่ตลอดนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้งานอย่างที่ผมหนีบไปเมื่อกี้ครับ พอเราหนีบใช่ไหมร้อนๆมากๆพอเราหนีบหนีบไปเรื่อยๆหนีบไปเรื่อยๆอ้าวแล้วทำไมไม่มันไม่ดังสู้สู้ก็เพราะว่า เรามี อ่ามันได้คลายความร้อนกับตัวแผ่นสกอตไบรท์ผมไงครับมันก็คือจะได้คลายความร้อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับไม่ใช่ว่าร้อนอยู่อย่างเดียวนะโดยไม่ได้ผ่านการใช้งานมันก็เลยขาดมันคือไหม้ตัวเองนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ เพื่อนๆก็ เวลาใช้งานก็ไม่ได้ใช้ก็ถอดปลั๊กนะครับจะได้ไม่เสีย เปลืองค่าไฟด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ